สวัสดีค่ะท่านผู้รักสุขภาพที่เคารพรักทุกท่าน ดิฉันครูแจง แข็งแรงอ่อนเยาว์ในวัย 65 ปี วันนี้ มี ท่านที่เป็นแฟนคลับนะคะ ขอสำหรับหัวข้อนี้มาโดยเฉพาะค่ะท่านคะ การดูแล ระบบสืบพันธุ์ให้แข็งแรง ด้วยศาสตร์ของแพทย์แผนจีนนะคะ การที่ เรามีปัญหาเช่น ระบบประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะ หรือว่าเราไม่สามารถควบคุมปัสสาวะ หรือไม่สามารถควบคุมน้ำอสุจิของเราได้เนี่ยนะคะ ก็เป็นปัญหาทำให้การมีบุตรยากอย่างนี้เป็นต้น วันนี้ครูแจงมีคำตอบให้ทุกท่านค่ะ สาเหตุสำคัญนะคะที่ทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้เนี่ยนอกจากการ ดื่มเหล้าการสูบบุหรี่ แล้วก็การมีน้ำหนักตัวที่มากเกินไป หรือการเป็นโรคเบาหวานอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แต่สาเหตุที่แท้จริงในเรื่องนี้ค่ะท่านคะเป็นสาเหตุทางด้านจิตใจ ถ้าหากเรามีจิตใจที่เบิกบานผ่องใสนะคะกายแข็งแรง ใจเข้มแข็งจิตผ่องใส ก็จะสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ได้นะคะ ในวันนี้ครูแจงขอใช้ศาสตร์การกดจุดนะคะ ด้วย 8 จุดด้วยกันค่ะท่านคะ ก่อนอื่นเวลาที่เราจะกดจุดนะคะ ตามศาสตร์แพทย์แผนจีนเนี่ยเราจะใช้มือของเราค่ะท่านคะ เพราะฉะนั้นกลางฝ่ามือของเราก็เป็นจุดบำบัดค่ะ เราก็ต้องนวดที่จุดเหล่ากงกลางฝ่ามือของเราก่อนนะคะ กดแล้วก็นวดคลึง เพื่อที่จะใช้ฝ่ามือของเราในการบำบัด เรานวดทั้งสองมือนะคะท่านใช้นิ้วโป้งกดตรงกลางฝ่ามือแล้วก็นวดนะคะ แล้วท่านก็นวดมือให้พร้อมที่จะใช้พลังบำบัดนะคะ เชื่อมโยงกับพลัง จักรวาลรอบกายค่ะท่านคะ จุดที่หนึ่งเลยนะคะที่เราควรจะใส่ใจคือประตูฟ้าจุดไปหุ้ยกลางศีรษะของเราค่ะท่านคะ เพราะ เรากระตุ้นจุดไปหุ้ยจุดพลังฟ้าเนี่ยจะทำให้ กระตุ้น เซลล์สมองของเรานะคะในการควบคุมระบบสืบพันธุ์นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะงอมือเช่นนี้นะคะ แล้วก็กวาดพลังดีๆมา แล้วก็เคาะที่จุดประตูฟ้าของเราเป็นอันดับแรกค่ะท่านคะ เราก็ กระตุ้นด้วยความผ่อนคลายนะคะ ประมาณสัก 2-3 นาที เพื่อให้ประตูฟ้าเปิดนะคะ แล้วก็นึกถึงสิ่งดีๆที่มีต่อคู่ของเรานะคะท่าน ให้ความรักสดใสค่ะท่าน ให้หัวใจเปี่ยมไปด้วยความผูกพันความเข้าใจกันนะคะ จุดนี้ และจุดที่2ที่สำคัญนะคะท่านอยู่ที่ช่องท้องของเรา เราเรียกจุดนั้นว่าตันเถียนล่างนะคะ หรือว่ากวนหยวนนะคะ สะดือเราอยู่ตรงนี้เราหาสะดือให้เจอก่อน เราเอา4นิ้วมือวางลงไปค่ะท่าน ใต้4นิ้วมือนั้นนะคะ คือจุด กวนหยวนนะคะ ตรงนี้ค่ะ และก็เป็นจุดที่สำคัญสำหรับระบบสืบพันธุ์ทั้งหมดและไตด้วยนะคะท่าน เราก็เอามือทั้งสองเนี่ยประกบไว้นะคะ ให้จุดเหล่ากงตรงกับ จุด กวนหยวนนะคะ แล้วก็ เราก็กดจุดโดยวิธีคลึงท้องค่ะท่านคะ คลึง ตามเข็มนาฬิกานะคะ ประมาณ 3-5 นาทีนะคะท่าน ก็จะทำให้มีพลังที่เข้มแข็งค่ะ ส่วนจุดต่อมานะคะท่าน คือจุดที่ตรงกันข้ามกับสะดือนะคะ คือจุดมิ่งเหมินค่ะท่านคะ จุดที่อยู่ตรงข้ามสะดือเรานะคะท่านคือ จุด ประตู ชีวิตนะคะท่าน จุดนี้คือจุดประตูชีวิตค่ะ มิ่งเหมินนะคะท่าน เป็นจุดสำคัญสำหรับไตของเรานะคะ แล้วก็จุดที่ข้างๆจุดมิ่งเหมินเนี่ยกระเถิบออกมา2นิ้วมือนะคะ ก็จะชื่อว่าจุด เส้นซูนะคะท่าน ทั้งสองจุดนี้เนี่ยท่าน ปรมาจารย์ก็บอกว่าให้เราใช้วิธีตบนะคะ ใช้ฝ่ามือตบก็ได้นะคะ หรือใช้ฝ่ามือถูนะคะ ถูเช่นนี้นะคะ เพื่อกระตุ้นจุดทั้งจุดมิ่งเหมินและจุดเส้นซูเพื่อบำรุงไตของเราค่ะท่านคะ สำหรับจุดต่อไปนะคะ ก็จะ อยู่ด้านล่างแล้วนะคะท่าน เราก็ขออนุญาตนั่งนะคะท่าน จุด ต่อไปที่เราควรจะดูแลนะคะตะตุ่มด้านในของเรานะคะ เราวางนิ้วมือไป4นิ้วมือ แล้วก็บนสุดของอันนี้นะคะ เราเรียกว่าซานอินเจียวนะคะ หรือจุด3พลังหยินนะคะ จุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่เส้นลมปราณตับไตม้ามมาประสานกันตรงนี้ค่ะท่านคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้นิ้วโป้งกดที่จุดนี้แล้วก็คลึงค่ะท่าน นะคะ แล้วเราก็ปล่อยนะคะ กด แล้วเราก็คลึง นะคะ แล้วเราก็ปล่อย เช่นนี้นะคะ เราทำเช่นนี้ประมาณ 3-5 นาทีนะคะท่าน ทั้งสองข้างนะคะ ควรทำทั้งสองข้างนะคะ ต่อไปจุดที่6นะคะท่านคะ เรามาดูที่ตะตุ่มของเรา ยอดตะตุ่มของเราเนี่ยนะคะ แล้วก็ตรงเอ็นร้อยหวาย ระหว่างยอดตะตุ่มกับเอ็นร้อยหวายเนี่ยนะคะ จุดนี้คือจุดไท่ซีค่ะ จุดไท่ซีเนี่ยก็เป็นจุดสำคัญนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็น พลังหยินค่ะท่านคะเป็นพลังหยินเราก็จะคลึงในจุดนี้นะคะสำหรับท่านที่มีบุตรยาก ท่านที่ มีประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะเราก็คลึงตรงจุดนี้ค่ะท่าน และจุดนี้เนี่ยก็ต้องคลึงทั้งสองข้างเช่นกันนะคะประมาณ3นาทีนะคะ จุดสุดท้ายนั้นคือจุดหยงฉวนขอประทานโทษอยู่ใต้เท้านะคะอยู่ใต้ฝ่าเท้าของเรานะคะอยู่ตรงเราแบ่งส่วนตั้งแต่โคนนิ้วไปถึงส้นเท้าเนี่ยเราแบ่งเป็น3ส่วนนะคะเขาจะอยู่ตรงส่วนที่1ตรงที่บุ๋มบุ๋มตรงกลางนี้นะคะวิธีการนะคะท่านเหล่าซือทั้งหลายท่านก็บอกว่าให้เรา กำมือไว้ที่จุดนี้นะคะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆแล้วเราก็ ตีตรงที่จุดนี้นะคะ เราทำเช่นนี้เนี่ยนะคะให้ได้100 ครั้งนะคะก็จะทำให้ ไตของเราเป็นการบำรุงไตเช่นเราตี ที่จุดหยงเฉียนที่ใต้ฝ่าเท้านี้นะคะในข้างซ้ายก็จะบำรุงไตทางด้านซ้ายค่ะทำให้ครบ100 ครั้งแล้วเราก็สลับทำอีกข้างหนึ่งให้ครบ100 ครั้งนะคะทำเช่นนี้ ก็จะทำให้ไตของท่านเนี่ยได้รับการบำรุงรักษาอย่างดีท่านก็จะสามารถที่จะ มี ระบบการสืบพันธุ์ที่แข็งแรงค่ะท่านแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย พลังของหยินของผู้หญิงกับพลังหยางของผู้ชายเนี่ยนะคะในการประคองคู่กันนั้นน่ะยังต้องการอีกสองสิ่งสำคัญก็คือความรักนะคะ และที่สำคัญที่สุดก็คือความผูกพันนะคะสองสิ่งนี้ก็จะยิ่งนำพาให้ ครอบครัวของท่านคนรักของท่านและตัวท่านนะคะมี ชีวิตครอบครัวที่อบอุ่นนะคะแล้วก็มีความสุขนะคะ จากดิฉันครูแจงค่ะ